อุ้ย นี่วันนี้ฉันเอาคนถือกล้องมาต่างหากเลยนะ
เออ
วันนี้มาทำบุญเนาะเรามาทำบุญแล้วก็ทุกครั้งคนไทยอ่ะก็ต้องมีโอกาสมาทำบุญแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ต้อง
ค่ะ อืม วันนี้เราอยู่ที่วัดภูเขาทองค่ะใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทยเราเลย
ราชดำเนินหรือเขามักจะรู้จักกันคือพ่ระบรมบรรพต
ใช อืม
ภูเขาทองมาทำอะไรไม่ได้มาเดินรอบภูเขาทองนี่วันนี้ต้องบอกเลยว่าทดสอบซะหน่อยเพราะว่าบอกพี่ต้องว่าพี่ต้องนี่คือเพื่อนซีนะคะแล้วบอกว่าเธอต้องไปทำบุญบนที่สูง
อ่า
กรุงเทพก็มีที่สูงก็คือภูเขาทองเคยมาหรือเปล่า
ใช่ ก็เนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วพอเขาบอกภูเขาทองขึ้นไหวป่ะเนี่ยรู้ไหมเขามีบันไดกี่ขั้น
ก็มีกี่บันไดกี่ขั้นเนี่ย
กล้องไปดู344 step พิชิตภูเขาทองนี่
3 4 4
ช้าช้าอุ้ยกำลังบอกเลขบอกเลข
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขาทองกันว่าเป็นยังไง
ไปค่ะไปค่ะ
ชุดตายแล้วเธอดูชั้นแล้วเธอดูชั้นเห็นไหม
นี่ ถ้าแบบว่าเธอแบบว่าเตรียมมาพร้อมมาก
เพราะว่ามาวัด
ชุดพร้อมมาวัด
ชุดพร้อม
แต่วันนี้ก็คือแบบว่าเป็นคนขี้ร้อนไง
เอาง่ายไว้ก่อน
เอาง่ายๆ
อ่ะพร้อมเลยตัวใครตัวมันไม่เกาะกันนะเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วไปเลย
ไป
การรักษาศีลนั้นท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่แล้วว่า ก็ทางศาสนาโดยสรุปแล้ว แต่สำหรับผู้ที่ไม่สนใจก็อาจจะ มัวหรือว่าอาจจะไม่แจ่มแจ้งจึงใคร่ที่จะขอ พูดขยายความออกไปบ้างตามสมควร
โอ้ยไม่เหนื่อยเลยเนาะ
หากว่าไม่มี
แล้ว
โอ้ย
ศีลห้าประการนี้แล้ว
เร็วบอกว่าเร็วเร็ว
ก็จะกล่าวได้ว่าเป็นคน
เร็ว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 
โอ้ย
แต่เป็นปุถุชนที่ยังหนาแน่น
ใจเต้นยึบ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 เนี่ย
ด้วยกิเลสมาก
เดี๋ยวไม่ได้บุญนะ
ไม่มีช่องว่าง
แล้วทำไมเธอยังแบบสดชื่นอยู่เลยอ่ะ
ที่จะให้บุญกุศลแทรกลงไปได้
เมื่อยอ่ะ
แต่บาปคือแรงกุศลต่างๆอยู่อย่างหนาแน่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่างงี้ฉันเนี่ย
อุ๊ยตายแล้วพี่ต้องอยู่ไหนเนี่ย
พระเจ้า โอ้ยถึงสักทีโอ้ย
โอ้โหพี่ต้อง
โอ้ย
มานั่งพัก
โอ้ยปวดเข่าหมดแล้วเนี่ย
มันเหนื่อยมากรู้เลยใช่ไหมว่าความสูงอายุคืออะไรไม่มีบุญที่ได้มาง่ายๆ
โอ้ย
อ่ะ นวดนวดนวด เนี่ยดิฉันเป็นยังไงโอ้ยไม่เป็นอะไรเลย
แล้วนี่แบบว่าแต่งชุดไทยใส่ส้นสูงแล้วก็แบบ
แข็งแรง
นี่แบบว่าเราก็รู้ว่ามันขึ้นมาข้างบนนี่มันสูงเนาะมัน ก็เลยแบบนี่แต่งตัวแบบเตรียมพร้อมทุกอย่างได้ใส่รองเท้าผ้าใบ
เขาถึงบอกว่าคนเราต้องออกกำลังกายอย่านอนดึกแล้วก็ต้องสุขภาพดีเงินเนี่ยซื้อสุขภาพได้ไหมได้แต่ถามว่าณตอนนี้เนี่ยอายุอีกไม่นานก็ต้องเข้าวัดรีบเตรียมตัวซะก่อนเข่าข้อน้ำหนักทุกอย่างเกี่ยวข้องหมดเลยนะพี่ต้องนะ
หอบ คือแบบว่าเถียงไม่ได้เลยครับเพราะว่าหอบค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามเราสองคนนะอยู่ที่วัดภูเขาทองยังไงก็มาทำบุญกันแต่ก่อนที่จะขึ้นมาบนนี้เตรียมร่างกายให้พร้อมนะเพราะว่าบันได344ขั้นไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เป็นไง เหนื่อย
เหนื่อยมาก
เมื่อย
เมื่อยไปทั้งปวดเข่า
เห็นไหมว่าขึ้นไปเนี่ย344ขั้นเนี่ย100กว่าขั้นเธอต้องนั่งพัก
โอ้โหพักตลอด
เขาถึงมีที่นั่งพักสำหรับคนที่ปวดเข่าปวดข้อแล้วถ้าดูฉันสิเห็นปะ
ค่ะ โอ้แล้วแบบว่า
ฉันยังแข็งแรง
แล้วใส่ส้นสูงด้วยแล้วแบบว่าเดินชุบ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 ฉันต้องวิ่งตามมีอะไรดีแนะนำฉันสิ
ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วการนอนหลับการทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่
อ่าฮะ
มีประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่าคนเราอ่ะวันว่างหรือชั่วโมงเช้าๆหรือไปไหนมาก็ตามนะคะต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
Dee Coffee เพราะว่าตัว
อ
Dee Coffee อะค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยไม่ง่วงเหงาหาวนอนไม่เพลียตอนกลางวันและที่สำคัญนะเขาก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับคอลลาเจนในการช่วยืทำให้เราไม่สูญเสีย
ื ม ค่ะ อะฮะ อ ม อ๋อ
น้ำในข้อต่อเพราะว่าคนที่ดื่มกาแฟส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสในการที่น้ำในข้อต่อหรือคอลลาเจนลดลงไม่ได้ยากนี่อ่ะเธอชงพร้อมฉัน
อืม โอเค
นี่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 
Dee Coffee
นะอันนี้เธอใส่ในกรณีเธอใส่กาแฟก่อน
ค่ะ
แล้วเธอก็ชงน้ำแต่เดี๋ยวของฉันเนี่ยฉันจะใส่
น้ำก่อน
น้ำก่อนอ่ะเธอเปิด
นี่คือปกติก็จะเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยเปิดยังไงก็เปิดไม่เป็น
อ่า ฉันก็เปิดไม่เป็นฉันถึงถามเธอนะ
<chuckles> ถึงว่าโยนไว้ฉัน <laughs> เออๆๆๆถึงว่าถึงได้ส่งมาให้ฉันเพราะว่าเธอเปิดไม่เป็น
นี่ทดลอง อ่า อ่า แล้วเธอดูเห็นไหมอันนี้กรณีที่
นี่น้ำเราต้องใส่ปริมาณ
นี่อีก
อาโอเค
พอแล้วเธอคนเสร็จ เห็นไหม เห็นไหมละลายไว
อืม หอมแล้วก็ละลายไวมากค่ะ
นี่ขนาดอยู่ห่างจากจมูกเธอเป็นฟุตนะ
ใช่
และในกรณีของฉันนะของฉันจะเป็นการที่ใส่น้ำร้อนลงไปก่อนดูสิ
อื ม แล้วละลายเร็วมากเลยค่ะบอกเลย
ใส่น้ำร้อนลงไปก่อนนะแล้วก็จะตามด้วย Dee Coffee นี่ ดูสิ เห็นไหมก็ละลายเห็นไหมพี่ต้อง
อืม
ละลายหมดเลยนี่พอคนปุ๊บก็ละลายหมดเลย
ใช่ค่ะดู
สังเกตไหมว่ากาแฟของพี่ป๊อปเนี่ย Dee Coffee เนี่ยละลายไว
ละลายง่ายค่ะ
และกลิ่นหอมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ชงง่ายละลายไวแล้วกลิ่นหอม
มันมีความกลมกล่อมด้วยอาชิมรสชาติแล้วเธอจะขึ้นบันไดขึ้นเขาลงห้วยไม่ปวดเข่าข้อ
ขึ้นสวรรค์
อร่อยกลมกล่อม
อืมต้องชนแก้วกันแล้วค่ะคุณพี่
เพื่อเข่าที่สุขภาพดีในอนาคตต้องย้ำ
ดีค่ะเพื่อเข่าที่ดีเพื่อผิวพรรณที่ดีด้วย
Dee Coffee ทานง่ายเป็นกาแฟสูตรที่มีทั้งรังนก
อืม
นะคะช่วยเรื่องปอดเรื่องสุขภาพแล้วก็ช่วยเรื่องคอลลาเจนมีกับคอลลาเจนด้วยนะคะแล้วก็ยังมีตัว
อืม ค่ะ อืม
L-arginine
L-Arginine อืม
ซึ่ง L-arginine เนี่ยจะทำให้ไม่แก่นะ
โอ๊ยโอ๊ยฉันยังไม่อยากแก่
เธอต้องดื่มกาแฟแล้วก็
โอ๊ยอันก็ชนอีกทีหนึ่งชนอีกทีหนึ่งอืม
ไม่อ้วน นี่และที่สำคัญเดี๋ยวเธอจะรูปร่างดีขึ้นเพราะอะไรความหวานของ Dee Coffee เนี่ยเป็นความหวานที่ไม่ได้ใช้น้ำตาลเลย
อ้อ
ใช้ตัวหญ้าหวาน
อ
แล้วก็ใช้ชูการ์โรส
ืม อื
ฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เราไม่อ้วนแล้วมันไหมกลมกล่อมไหม
ม สุดๆเลย
หอมหวานมันกลมกล่อมเพราะความกลมกล่อมความมันทดแทนพวกเนยเทียมเนี่ยเกิดจากการใช้น้ำมันรำข้าวหรือ
หอมหวาน อื ม
rice bran oil
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคประจำตัวต่างๆก็สามารถรับประทานได้
คนสูงอายุคนเป็นเบาหวานคนเป็นความดันทานได้หมดแล้วก็สดชื่นด้วยอัชชน
อา เลิศ อื
อุ้ยขนาดนี้ยังหอมอยู่เลย
ม วันนี้กินสัก10แก้ว
นี่แล้วพอเราดื่มร้อนแล้วใช่ไหมก็อยากจะดื่มเย็นนี่
อา
ฉันก็มีกระติก
อุ๊ยตายแล้วเธอนี่ครบจริงๆเลยนะเออเธอเป็นคนหน้าครบอืม
ครบเลยอ่ะฉันบอก แม่บ้านยุคนี้เนี่ยต้องพูดว่านี่ดื่มเย็น
เออๆๆๆอาดื่มเย็นได้
ใส่ไปเลย
ก็คือไม่ต้องอะไรเลยก็คือใส่เข้าไปนี่ก็คือ
ฉันขออนุญาตนะเธอไว้ใจฉัน
เอ่อ
ดื่มเย็นแล้วดื่มเย็นก็อร่อยนะเนี่ยดูสิ
อื
ฉันขออนุญาตเพราะว่าอันนี้เนี่ยที่ของเราเองนี่แล้วก็คนเธอคิดดูนะ
ม ไม่
ถ้าปกติกาแฟไม่ดีเนี่ยมันจะจืด
อ่า
แล้วแยกน้ำกับกาแฟชัดเจน แต่ deecoffee เนี่ยฉันจะเอาไว้ใส่กระติกเธอเห็นใช่ไหมฉันใส่กระติกฉันไปไหนไปไหนนี่นี่นี่
อืม พกติดตัวเมื่อกี้ที่เธอหิ้วติดตัวอยู
นี่ฉันพกกระติกอย่างนี้แล้วฉันก็เอาไว้อยู่ในรถฉันก็ดูดได้ไปไหนฉันก็ดูดเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย
่ อ๋อ อ่า ดูดได้ทุกที่
โรคระบาดไปไหนก็ต้องระวังต้องมีกระติกเป็นของตนเองอ่ะ
เออ อืม
ดูสิรสชาติ
และจะได้ประหยัดด้วยเนาะไม่ต้องไปซื้อกาแฟ
เรื่องนี้ใช่ประหยัด
ชนค่ะ อืม
อร่อยเห็นไหม
นี่รสชาติไม่ผิดเพี้ยนเลยอ่ะถึงไม่น้ำแข็งลงไปก็เหมือนเดิม
รสชาติเหมือนกาแฟร้อนกลมกล่อมเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เลิศ
และที่สำคัญ
บอกเลยว่าเลิศ
ละลายหมดจดเรียบร้อยถึงแม้จะอยู่ในน้ำแข็งนะ
อืม
อ่ะซื้อไหมล่ะ
ซื้อสิคะ
แก้วนี้เธอกินฟรีแก้วหน้าเธอต้องซื้อแล้วนะ
อุ้ยตายแล้ว
หนึ่งกล่องเธอไปซื้อเลยพี่ต้องหนึ่งกล่องมีต้อง10 ซอง
สุดยอดเลยค่ะ
หนึ่งกล่องมีต้อง10 ซองแล้วเธอก็พกพาไปไหนๆได้
อ่ะ ซื้อที่ไหนได้อะคะ
เธอซื้ออยู่ที่ข้างล่างเนี่ยที่มันลงอยู่เนี่ยซื้อเลยแล้วก็ขอโปรโมชั่นดีๆใครอยากจะสวยสุขภาพดีรูปร่างดีไม่อ้วนเข่าข้อดีแล้วก็ยังช่วยทำให้ระบบ
อืม
growth hormone ของร่างกายเนี่ยไม่สูญเสียไปด้วยเรียกว่าทานแล้วเนี่ยมันดูเปล่งปลั่งสดใสหน้าตึงคอลลาเจนก็ยังอยู่ในร่างกายเรา
สุขภาพดีกาแฟดีต้องดีคอฟฟี่ค่ะ
ต้องดีคอฟฟี่